โยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GawGaBa ครับ วันนี้ก็จะมา Solo ใน part ที่ 5 แล้วนะครับ และเกมวันนี้จะเป็นยังไง เชิญไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับผม โอเค วิลล่าว่ะ วิลล่าอีกแล้วนะครับ บุกก่อนด้วย แบนเอดเหรอ จริงๆไม่จำเป็นก็ได้นะ เอดเนี่ย ถ้าผมเล่นฝั่งรับเนี่ยผมจะไม่เลือกแบนเอดนะครับ ถ้าเราแบบอยากเน้นแต้มเนี่ยผมแบนเทเชอร์ทิ้งนะครับ หรือว่า สมมติอะถ้าใครแบบเล่นโดทีมใครนะครับ เล่น roam จ๋าๆหน่อย roam หลายคนเนี้ยแบนแจ็คเคิลนะครับ จะดีกว่า ผมว่าเอ็ดมันก็ มันไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งนะ แต่มันก็ไม่น่าจะแบนนะ แบนคาเวล่าเฉย ก็ได้ผมออนตามเพื่อน จริงๆเนี่ยฝั่งรับเนี่ยผม แนะนำเลยนะ ถ้าใครบุกก่อนแนะนำให้แบนมิวนะครับ เพราะถ้าเจอทีมที่มันหยิบมิวมาเนี่ยโคตรน่ารำคาญนะครับ แอคโคนี่ก็น่าแบนอยู่ครับ เพราะว่า ตัวมันเปิด vision ได้นะครับ คือแบบ หมาบ้านกูเห่าเฉยไม่รู้ว่าคนดูได้ยินไหมนะ <laughs> มาหอนเลยตอนนี้ว่าผมอัดคลิปตอนนี้คือ 6 โมงเย็นนะ หอนแต่เช้าเลยสัส ด่านนี้ผมว่า IQ นี่คือพระเอกเลยนะเอาจริงอะ สมมติว่าเขาเล่นชั้นบนใช่ไหม ไม่ว่าจะห้องโทฟี่หรือว่าห้อง เวียเตอร์นะครับ IQ เนี่ยสามารถยิงจากข้างล่างได้หมด เพราะมันเป็นพื้นไม้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ADS นะครับ โดนเคลียร์จากข้างล่างได้หมดเลยนะครับ กระจกมิล่านี่ก็โดนบัคขุดได้เหมือนกันนะครับ ผมเห็น ห้องอเวเตอร์นะครับ คนจะนิยมหยิบมิล่ามา ซึ่งมันก็ดีนะครับ แต่ถ้าไม่มีคนคุมชั้นล่าง เราก็จะเสียกระจกฟรีนะครับ บัคมาขุดแป๊บเดียว ลากกระจกเราไปละ แถม ถ้าไม่มีคนคุมชั้นล่างนะ ถ้าพวกแรงสูงๆแรงแพทอย่างนี้ขึ้นไปนะครับ เขาจะเนตใต้ตีนนะครับ แล้วเขาปาเนตกันแม่นมาก คือใครที่ยืนหรือนั่งหลังกระจกอะ มีโอกาสที่จะตายสูงมากนะครับ นั่นแหละ เพราะงั้นโลมมันต้องแบบรอเฝ้าชั้นล่างให้เพื่อนครับ เนี่ยมันจะอยู่แถวๆเนี้ยที่ผมมองไปนะ เวลาเขาติดกระจกมิล่านะครับปาระเบิดไปปุ้ม ซึ่งตัวลมมันก็ลมได้เก่งอยู่นะ เพราะว่า ด่านมันกว้างนะครับ แล้วก็ห้องมันเยอะ ทางเดินเยอะ ทำรูหนีก็ได้นะครับ มีแฮตให้ drop นู่นนี่นั่นเยอะเต็มไปหมดนะครับ เขาหยิบมิล่ามาจริงด้วย ผมจะลองเข้าข้างล่าง มี Vigil อะ Vigil on first floor. Vigil dead.
Careful behind you on the red stairs.
Okay.
Wait, is this right?
Yes.
Yup.
Fuck.
<laughs>
You don't know that, man.
เฮ้ยตรงไหนวะ ตรงนี้ปะ นี่ครับจกมิล่านะครับ I got mirror. Oh my god my friend. อาจจะมีตัวคอไก่ก็ได้นะ ขอเล่นกล้องก่อน เพื่อนเดี๋ยวเพิ่งรีบตายนะ One on race ให้เพื่อนดูไปก่อนนะครับ เราจะโดนเช็ค main stair One first floor. I heard someone. Main stair clear. I got mirror. โอเค คือเล่นยากมากเลยตอนนี้คือไม่มีโล่ด้วยนะ คือจะเข้ายังไงวะเนี่ย มีตัวเล่น One behind the mirror. Over here. I need to go another way.
One is in 90, be careful. One is in 90, careful. IQ, if you can push, one is behind the mirror on the left side.
One. Okay, let's try. ผมโดนหลังตุ๋ยนะเมื่อกี้ ผมโดนโกเย เอ้ย โกเย คืออะไรวะ โกโย เล่นยากมากเลยว่ะ ผมน่าจะไปดันตรงอันนี้ป่ะ แต่ผมกะตีสองทางไง เพราะถ้าเราวิ่งผ่านตรงนั้นโอกาสที่โดนกระจกปาดก็มีนะครับ ไม่เป็นไรหรอก รอบนี้เขาไปเล่นโทฟี่นะครับ ห้องนี้ผมว่าใช้ฮิบานะหรือเทอร์ไมต์ก็ได้นะ ไปแปะตรงห้องนอนนะครับ พอแปะเสร็จเนี่ยเราจะเล่นสบายนะครับ ซึ่งมันจะเปิด เราจะอยู่เขาเรียกว่าอะไร master bedroom ว่านอกหน้าต่างเล็งเข้ามาใน site ได้นะครับ มันทำให้แบบใน site เนี่ยมีพื้นที่ในการหลบน้อยลง Trophy จริงๆ Trophy room
Yeah, Valkyrie.
มี Valkyrie ครับเราต้องสแกนให้เพื่อนละ ด่านมันกว้างด้วยแหละ คือแม่งปาไปข้างนอกตรงไหนก็ได้นะเนี่ย แต่ถ้ามี IQ ก็สบายหน่อยครับ มองด้วยตาเปล่านี่มองยากหน่อยนะครับ
Do they have a pulse?
แบนเช็คแม่ง Bathroom clear. Someone can break the shield on the bathroom, please.
I dead.
Oh my god. แป๊บนึงเพื่อนยิงซอฟต์บอลมาโดนพอดี No one on dining.
Hey, Zofia, there's an evil eye here. Take it out. Right here.
Trophy, two trophy.
Okay, two people here on the right.
Behind the shield. I love you behind the shield. I love you behind.
What the fuck? Who threw a grenade?
I'm being spotted. I'm being.
I got the cam, I got the cam. Oh.
Right, she's dead. Right here.
One on Astro. Behind the shield. One Astro, one Astro. You can plan, you can plan. Last seen on Astro.
Planting, planting.
Close, close. On Monty, on Monty. Just hold, just hold, Finka, just fine.
Don't die, don't peek, don't peek. Bathroom, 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 bathroom.
Bathroom, yep. Bathroom, Finka, Finka, bathroom. Oh no.
ไอ้เหี้ย ทนเจ็บ ไม่ ได้อยู่มั้ง ไม่ทันครับ ไม่น่าทันนะ โอเค อ๋อ ไมฟินก้ามันบั๊กนะครับ เขาอาจจะไม่ได้ยินเราไง โอเค ได้มา1แต้ม น่าจะห้องเดิมแหละ ผมว่านะ ลุยต่อเลย ข้อดีของการ save โดรนนะครับ คือ สมมติว่าเรารู้ว่าเขาเล่นห้องไหนนะครับ เราก็เอาโดรนกลับมาใช่ไหม ตรงจุดที่เราเกิดก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะเกิดตรงนี้ใช่ไหม ผมก็หยิบโดรน ทีนี้ผมก็จะมีโดรนใช้อยู่2อันแล้วนะครับ มันก็แบบเป็นการ เขาเรียกว่าอะไร เพิ่มโอกาสให้เราตายน้อยลงนะ เวลาเรามีโดรนเนี่ย เราก็จะแบบเช็คได้ นะครับ สำคัญมากนะ โดรนเกมนะ จริงๆ ของบุกนี่คือถ้าไม่มีโดรนนี่คือ ลำบากอะ โอ้ติดนิ้ว Bathroom clear one astro Collision ยิงนิ้วทิ้งกัน โอ้ no โอเค มันนอนอยู่ตรงนี้เลยวะ เยอะจังวะ แอตโตน่ะ เฮ้ย ได้เฉย โอเค สวยละ เราเล่นฝั่งรับละ เพราะว่าผมเล่นด็อกดีกว่า พวกตัวเอกอกนะครับ สำหรับด่านนี้ผมว่าได้เปรียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งรับฝั่งบุก แล้วส่วนโฮโลเนี่ยผมว่ามัน ไม่เชิงเสียเปรียบนะ แต่ผมว่าเอกอกได้เปรียบกว่านะครับ ก็คือด่านมันค่อนข้างที่จะไกลนะ มันอาศัยระยะนิดนึงในการบวกนะครับ ผมแนะนำนะ ถ้าใครเอากล้อง bullet hole มานะครับ แนะนำให้แบบแปะตรงนี้นะครับ เพราะว่าคนที่แบบมาจากฝั่งปิงดินใช่ไหม เขาจะแบบ ยิงกล้องไม่ได้ไง ถึงแม้เขาจะยิงกล้องแบบไป เราก็ยังมีแบบกล้องตรงนี้ดูนะครับ ซึ่งดีมาก แล้วตรงนี้คือแบบถ้าแปะนั่งแปะใช่ไหม กระถางต้นไม้ตรงนี้มันก็จะบังไง คนที่แบบเดินมาจากฝั่งนี้เขาอาจจะไม่สังเกตนะครับ แต่ถ้าสังเกตนี่คือยิงจากข้างๆนี่ก็พังได้เหมือนกัน แล้วแต่นะครับ แต่ผมแนะนำให้นั่งแปะนะ ผมว่าต้องมีคนเกิดทางนี้ ผมรู้สึกได้ จงโผล่ อุ๊ย โอ้โห เจอเลย นี่บานาเดิน เขาจะโยกไปหน้าต่างเปล่าวะ
Zofia is pushing from Monty here.
วะ
Monty.
โอ้โห Oh my. Oh my god.
Inside, inside.
Monty is inside. Monty is right side.
เฮ้ยเชี่ยผมยิงโซเฟียนานมาก ผมก็เลยไม่มีเวลาที่แบบ หันไปยิงโล่ โอ้โห วิ่งมา <laughs> จัมโบจัมโบ เมื่อกี้ได้เปรียบอยู่เลยนะ สักพักเพื่อนตายหมด what the fuck คือโปเตโต้เหมือนกันนะ จังหวะที่ผมยิงโซเฟีย คือผมลังเลไงว่าจะเอามอนตี้หรือว่าโซเฟียดีอย่างงี้ นะครับ แต่ไม่เป็นไร พลาดแล้ว เอาใหม่ จาก 4-3 อ่ะ คือแบบหายปุ๊บ เหลือกูคนเดียว คืออะไรวะ ตอนนี้เราไปโรมบ้างดีกว่า เวลาเราเล่นโรมเราก็พยายามที่จะเขาเรียกว่า อ้าวทีมเขาหลุดสวยเลย คือตัด โดรนให้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่า ฝั่งตรงข้ามจะได้เล่นยาก เอ๊ะไปไหนหมด เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนมีใครยิง เหมือนเมาหรือยิง
Fountain.
ว้า
Fountain push.
เฮ้ยเหมือนมันจะเข้าแล้ว ผมได้ยินเสียง
Two people on ping.
Oh. Maverick downstairs. Dead Maverick.
Oh my god
Told you. Thermite.
Am I dead?
Maverick was below.
Still below?
Okay, Maverick and Zofia left. Stairs, Vigil, careful, Maverick.
Maverick in northeast stairs. Northeast stairs, Maverick.
Yes sir. ต้องเงียบรอฟังละ
In. Mera, careful. Vigil left, left. Up the straight, straight door. Okay. Set, break.
เก็บไปแล้ว อีกตาเดียวครับ match point ละสบายละถ้าเราเล่นฝั่งรับนะไม่รู้ดิไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนผมไหมนะผมเป็นคนที่ชอบเล่นฝั่งรับ มาก
Let's go kitchen.
และ
Let's go kitchen.
เขาเรียกว่าอะไร
Okay.
คือผมมีเปอร์เซ็นต์การเล่นฝั่งรับชนะเยอะกว่าฝั่งบุกนะครับจำ ไม่ได้นะว่า
Let's go trophy, man. Let's go trophy. Let's go trophy.
คือ win rate ฝั่งรับของผมอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณสัก60มั้งของตัว main นะพวกเยเกอร์หรือตัวที่ผมเล่นบ่อยๆอ่ะนะครับส่วนฝั่งรับอ่ะตัวที่ผมชอบเล่นแล้วก็ชนะบ่อยนะ 51% เนี้ยอัตราการ win rate นะครับมันน้อยกว่ากันนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้ ผมถนัดฝั่ง defense มากกว่านะครับแต่มันก็แล้วแต่คนบางคนอาจจะชอบบุกก็ได้นะครับ เอาใครบอก kitchen วะกูกด kitchen แล้วนะ ทีมเขาเข้ามาไม่ทันครับ สบายปือเลย จริงๆก็ไม่สบายหรอกนะครับเขามีคนน้อยกว่าคนเดียวก็ยังอย่าประมาทดีกว่าว่างั้นเถอะ นะครับ ไปไหนดีวะ ผมหาโดนไม่เจอเลยวะ
Some more reinforcement.
ทำไมหมูนี้มันไม่เลือดกระฉูดวะมันจะมีอยู่ด่านหนึ่งนะด่านขับเฮาส์นะครับไอห้องหมูยิงแล้วหรือฟันอ่ะมันจะเลือดกระฉูดนะครับ นี่หมูแข็งกระด้างเลย สงสัย น่าจะเน่าละ หมูเน่าไหนมันแข็งกระด้างวะ ผมก็มั่วไปเรื่อย เขาจะเข้าข้างบนนะ สแปมรอแม่ง แม่งไม่ได้เลนฟอน ระวังโดน wallbang ได้นะ Monty on ping. Bug on the hallway. On me. Monty on left there. Can someone flank him? One on bathroom.
Bathroom, one is in bathroom, one is in bathroom. Thermite bathroom, 5 HP. Left side, left side, left side. Melusi, left side.
Nice. Monty inside. Monty inside. Vision. Where's Monty? Last one on window. Monty dead.
5 HP, 5 HP.
Nice. GG. Okay. แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Solo คลิปนี้นะครับ ก็ เก็บชัยไปได้นะครับ ตอนนี้ win rate อยู่ที่ 60% อีก 5 แมตช์ก็จะ rank เปิดแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเราวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันครับผม
Yeah, stop wasting my time. Trying to get mine, get out the way. Move, trying to get paid. Bands on the way, just bought a safe. Ooh, crib with a gate. I need me a lake, but that's on the way. Ooh, yeah, that's on the way. Yeah, that's on the way.